เห็นไหม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวินนี่ครับ
บ สตางค์ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อ friendship ก็คือ
อ่
Friendship
มิตรภาพของเราใช่
า
เราอยากถามว่าย้อนกลับไปจำได้ไหมว่า moment ที่เจอกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
จำได้ผมจำได้
เจอกันครั้งแรก
รายการทอล์กกระเทยครับของยายป๋อมแปม ใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอเอาก็เขาก็นิ่งๆนะตอนนั้นอะที่ที่เราไปเล่นเกมที่เหมือนใช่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 
เกมใช่ไหมอ่า
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่คะจำได้ไหม
เขาก็นิ่ง
กี่ปีละสามปีป่ะสามสี่ปี
เมื่อสามสามปีครับสามปีแล้วครับ
อ่าเขานิ่งๆแล้วเราล่ะเห็นเขาเป็นยังไงบ้าง
ไม่เห็นเลยครับตอนแรก
อ๋อ
ไม่เห็นใครเลย
เอ้า ไม่อยู่ในสายตานะ
เอ
นั่นไง
อดูดู
ไม่เห็นใครเลยแต่พอมาพอมารู้จักกันแล้วก็ได้เล่นด้วยกันเรื่องแรกคือปลาบนฟ้าเนาะ
อ่า
อ่าก็ก็แล้วก็เล่นด้วยกันเป็นแบบเป็น
ก็เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็เริ่มเห็นแล้ว
อยู่ในสายตาแล้ว
เราก็เล่นเป็นหมู่มวลเล่นด้วยกันแล้วก็เออมันในสตางค์คุยสนุกดีอ่านางเป็นคนคุยสนุกแล้วก็แบบว่าเสียงนุ่มเป็นผู้ชายอบอุ่น
อ่า
อ่าแล้วเราก็ว่าเขาอ่ะน่ารัก ก็เลย ก็เลยแต่ว่าหลังจากนั้นเล่นเล่นมาเล่นมาด้วยกันทุกเรื่องเลยเนาะ
อ่าแล้วก็แล้วก็แล้วแต่ดาวแล้วก็มาแฟนผมเป็นประธานนักเรียนเลยใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นอย่างที่ฟ้าบอกว่าเขาเงียบๆมันเป็นยังไงเงียบๆของเขา
ก็เงียบอะถ้าคนเห็น character วินนี่ก็คือเขาจะนิ่งๆไงไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ก็จะแบบเออ
ก็ก็ ก็ผมหล่อครับ
<laughs> คลิปคูคลิปคูก็เขาเรียกว่าอะไรอะแบบทรงติ่มอะ
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า ทรงติ่มทรงติ่ม
<laughs> แล้วเขาก็ชอบแซวผมผมก็ติ่มเหมือนกันใช่ไหมที่คุณบอก
ครับผม
แล้วพอมาเจอที่ปลาบนฟ้าอย่างเขาบอกว่าเราดูอบอุ่นแล้วเราบอกเขาแบบเปลี่ยนไปไหมจากตอนที่แบบเขานิ่งตอนนี้เขานิ่ง
ครับ อ๋อใช่พอพอได้เวิร์กช็อปแล้วตอนนั้นไม่เวิร์กช็อปครับก็เลยแบบ
ก็พอเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปเลย
เวิร์กช็อป พอเวิร์กช็อปเสร็จแล้วก็นิ่งกว่าเดิม
<laughs> เวิร์กช็อป เอ้ยไม่ไม่ก็คือแบบว่านี่เลยแบบว่าดีดอ่ะเขาเป็นแบบว่าสนุกสนานเลยใช่ครับก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรก็คุยกันง่ายขึ้นครับเพราะว่าแบบว่าเนาะคุยกันง่ายเนาะเพราะแบบทุกคนสนิทกันหมดเลยอะครับ
แต่แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่วันวันที่ energy น้อยผมก็จะนิ่งวันที่ energy เยอะผมก็จะ โวกเวก
เออ
อ่า
ครับ
จนมาพอจากปลาบนฟ้าก็เป็นเรื่องอะไรนะคะ
ปลาบนฟ้าแล้วมาแล้วแต่ดาวอะครับผม
แล้วแต่ดาวครับ
อ่า มีเขาเรียกว่าอะไรสนิทกันขึ้นไหมเรื่องที่สองแล้ว
แล้วแต่ดาว
ใช่ครับก็สนิทกันขึ้นทุกเรื่องแหละครับจริงๆเพราะว่าแบบว่าอยู่ด้วยกันเยอะเนาะแล้วก็แบบว่า
แล้วแต่ดาวนี้ไปถ่ายที่
เชียงใหม่ด้วย
เชียงใหม่
ใช่ครับก็จะ feel แบบว่ามีทั้งถ่ายในเมืองถ่ายถ่ายต่างจังหวัดแล้วก็แบบว่าเออแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีมีหลายรสชาติดีชีวิตใช่ได้เจอกันแบบว่าบ่อยเลยครับ
อ่าพอมาแฟนผม ก็เต็ม
พอมาแฟนผมก็คืออันนี้คือสนิทกันแล้วแบบว่านะใช่ก็แบบว่าง่ายครับทำงานง่ายแต่ว่าแฟนผมนี่ก็คือตอนแรกก็จะเป็นเพื่อนกันแต่พอต้องมาเล่นคู่กันก็ก็รู้สึกว่าง่ายเนาะมันแบบว่ามันสนิทกันมาตั้งสองเรื่องแล้วอ่ะมาทำงานเรื่องนี้ก็เลยง่ายครับ
แต่ว่าก่อนมาเล่นก็ต้องเวิร์กช็อปเพื่อแบบว่าเขาเรียกว่าถ่ายทอดมันออกมาให้ให้ดีที่สุด
อ่า อ่าใช่ครับ
อืม เราเห็นความตั้งใจของกันและกันไหมว่าแบบว่าเราต้องการให้ผลงานชิ้นนี้มันแบบไป
โอ้แน่นอนครับความจริงตั้งแต่บาบนฟ้าแล้วเนาะตั้งใจทุกเรื่องเลยก็อยากทำให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็ อ่าทุกเรื่องอ่าใช่ใช่ทำเต็มที่ครับผม
ทำเต็มที่ เหงื่อผมออกอ่ะเหงื่อผมออก
อะไรนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะเต็มที่ขึ้นไปอีกครับผม
แป๊บนึงเหงื่อออกเช็ดเช็ดเหงื่อให้หน่อย
ไม่มีทิชชู่อะครับอยู่ไหนอะ
งั้นไม่เป็นไร
เอ้า
ผมไม่มีทิชชู่เหมือนกัน
อ่าตอนนี้ยังมีอะไรขอบคุณกันบ้างที่แบบว่าเติบโตมาด้วยกันถึงวันนี้แล้ว
โอ้โหจริงต้องขอบคุณนะขอบคุณแฟนคลับเลย ใช่ครับแบบว่าแบบว่าโอ้โหเขา support เราจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็เราสัมภาษณ์อยู่ก็เขาก็ยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยแบบดีใจมากเลยนะไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าจะไปไหนนะครับ ก็แบบว่าคอย support คอยเอ็นดูพวกเราตลอดเลยนะ พวกเราแบบขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เช่นกันครับก็ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นสตางค์หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานทุกคนแล้วก็รวมถึงแฟนคลับด้วยก็
ใช่
support พวกเรามาโดยตลอดตลอดก็ดีใจครับผมแล้วก็พวกผมเนี่ยก็จะตั้งใจผลิตผลงานที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมรักทุกคนครับ
ใช่ขอบคุณทุกฝ่ายเลยครับ
รักทุกคน
ครับผมรักทุกคนนะครับ
ครับ